เอามันสำปะหลังหมองนี้มัน <coughs> ดอนนี้มันบ่งามซ้ำหมู่พี่น้อง ให้ว่ามันขี้ไล่หมองนี้ก็ได้สิ เอาปุ๋ยมาเพิ่มเข้าไปอีกอืม หยอดปุ๋ยให้มันอีก เพิ่มความงามเพิ่มหัว เร่งหัวเร่งต้นมันเข้าไปอีก นี่แหละมองเสียออกนะ ถากออกพี่น้องมอง ถากหยอดปุ๋ยเนาะ เพราะว่า มันกะ ต้นมันบ่งาม ก็เลยสิหยอดอีกเนาะ นี่ละ ฝนตกบ่ตกกับบ่รู้จักกันแต่ว่ามันก็สิบ่ ซึมไปในดินน้ำหญ้าอยู่บ่พี่น้องนี่ เนี่ย หยอดไปอีกละมองมันบ่งาม บ่งามผมดูไปตัว เป็นหยอดไปเป็นหยัง นี่ละหยอดไป หยอดไปละ มองได้บ่งามมันก็ปุ๋ยไปย้อนใส่อีกเนาะ มองมันงามกับปุ๋ยย้อนใส่อีกพี่น้อง มองมันงามกับมันงามไป ฉีดทั้งใบน้ำ มองนี้มันบ่งามก็เลยใส่อีกเนาะ เพิ่มเข้าไปอีกพี่น้องเบิ้ง พามาเบิ้ง ดอนนี่มันบ่ปานใด บ่งามปานใดดอนนี่ เนาะ เอา
ก็หลาย
อันต้นไม้ก็มีเนี่ยหลายอยู่ มันก็ได้
หม้องงามๆบ่มีดอกต้นไม้ไปบอกเพิ่นนะเออพาเพิ่นไปเบิ่งแหน่
แต่ว่ามองมองมองน้ำงามทั้งในมันเดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งในมันก็บ่มีหญ้า มองนี้ทั้งนอกพี่น้องทั้งนอกก็ต้นมันบ่ปานใดเนาะ
มันห่วงน้ำ
อืม ต้นขี้ไร่อยู่มันต่อไปก็เลยเอาปุ๋ยมาเพิ่มมาสีดใบน้ำใส่ทั้งเงาน้ำพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปเลี้ยงไป เดี๋ยว ไปเบิ่งทางในกันพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่งทางใน เศร้าไรมันสำปะหลังเขาก็ได้ นี่เป็น นี่ข้างในพี่น้องถ่วมหัวหมดละ นี่ มันปีนี้ไป ไป พี่ข้างในมันก็บ่มีหญ้าดอกข้างในพี่น้องพี่ เบิ่งข้างหน้า ข้างในก็มีแต่เล็กน้อยเนาะ ต้นหญ้าต้นหญ้ามีเล็กน้อย ไป นี่ หญ้าบ่ค่อยมีดอกข้างในนี่ <coughs> ข้างนอกไตมันเนาะ นี่หมุนไปพุ่นละพี่น้องพี่ มันสำปะหลังกับใบ อยากกูดอยากหยังแหน่ครับมีแกมกันไปเนาะโอ้บ่ได้เรียกพันพี่น้อง เอา <coughs> เนี่ยทั้งในพี่น้องท่วมหัวพุ่นละ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายแสน ชาแนล เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้นะ อืมส่องหน่อยๆล่ะมาเบิ่งมาใส่ปุ๋ย เพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังพี่น้องเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ